แน่ คิดจะมาหลอกผมง่ายๆเหรอ โปรไฟล์สวยๆนะผู้หญิงอะนะ หลอกเป็นโปรไฟล์สวย คิดว่าผมจะหลงกลเหรอ มาหลอกยืมตังค์เนี่ยนะ แหมจะขอยืมตังค์สองหมื่น <laughs> เป็นไงล่ะ หลอกผมไม่ได้หรอกนะ ผมก็โอนไปให้แค่ห้าพันเองนะ จ้างผมสองหมื่นผมมีแค่ห้าพันเท่านั้นนะ <laughs> เห็นไหมนะ ผมรู้ทันไง แล้วปิดเฟซบุ๊กผมหนีไปเลยนะ <laughs> เออเห็นไหมล่ะ หลอกมาผมไม่ได้หรอกนะแหมขอสองหมื่นโอนมาเท่าไหร่ห้าพันหลอกผมได้ไหมหลอกผมไม่ได้หรอกนะ <laughs> ผมฉลาดพอ เออนะ แต่เราก็ปิดเฟซบุ๊กหนีผมไปด้วยนะเออ <laughs> ผมไม่ฉลาดกันอย่างนี้นะเพื่อนนะเออ